ลักหยังว่าลักสิเป็นลักเก่งใน
ตัวละ300 เว้ย
เออ
แม่อาบน้ำปะ
ไปอาบดิ
ไป
ไปอาบน้ำปะล่ะ
ไป
ไป
ไป เที่ยวบนกระเป๋า ไป
โอ๊ยทำไม
มาไปน้ำยาสันติ
อันเล่าว่าให้นอนก่อนบ่ายจัง ให้เขาอัน
มื่อนี้มือเข้าดาวเนี่ย
นั่นล่ะ เขาย่านอัน บ่ได้นอนนะ
ยายเราต้องไปซื้อเฟียงน้ำเด้
ไปอาบกับอัน
หนูไปเด้อ
มีตู่
มันไม่มีเครื่องอาบน้ำให้ยืมไหม
เขาเอาแต่สบู่ไปก็ได้มันหนัก
เธอถือให้ฉันหน่อยฉันหนัก
เออ ฉันมีถังค่ะสาว
เธอถือให้หน่อย
ไม่ต้องเอาไปสั้นๆกัน
เอาแค่เป็นที่แถวไปที่แถวได้กับตัวหลังปะ
บัว
อีหล่าก็เอาอีหล่าก็เอาอีหล่าสิใส่ตัว เออ
มันอาบไป หนาว
อืม แบ่งเอา
เออจะหนาวตัวเดียวหนูสิตื่น
นั่นย่านเป็นตื่นบ่ทันบ่เป็นหยังดอก
คือ ว่าน้ำเย็นเย็น
ยายเธอฝากหน่อยฝากหน่อย
บุ้
นี่สบู่ประจำล้างหน้าของฉันหน้าฉันก็เลยเป็นที่กาก
ย
อ่อน หนูกินปิ้งหนูไหมลูก
หนูไม่
สบู่ประจำร่างนานาได้ไปขี่กากพนันตนายวะ
แปรงสีฟันอยู่กระเป๋าบ่เบิ่งกันน่ะ
น่าจะอยู่ในนี้ค่ะดู
พระหลานไปอาบน้ำกันจัง แบ่งอะไรให้น้องลูก
เอาตุ๊กตาให้น้อง
ตุ๊กตา
เอา
ไหนมามิดูสิคะ ว้าวสองตัวเลยแม่นี่ลูกใครนี่
ลูกแม่
โอ้ ดูพี่แม็กดูแบ่งตุ๊กตาให้น้อง มาผู้เดียวสิก็บ่มาสอง
เบิ่งบ่ไหว
โอ้เบิ่งบ่ไหว
ผู้หนึ่งอีหลีผู้หนึ่งว่าแม่นังจี
ตีผู้นั้นดื้อตี
แม่น เออคนนี้นี่
เออผู้นี้บ่ปาก
พอไปพอมา
ใส่เบิ่งดูยายเบิ่งดู
คนนั้นบ่ไหว
ตีพ่อบ่วิสวยจังเลยไหนยิ้มสวยสิคะ ยิ้มสวยสิคะ ดังงามแท้
คือจะคลองกัน
คือแขกเนาะ
ไปด้วยเหรอ
เอา
ไปไป
แม่เกิดมูเดีย
เอา
ไปแล้วไปอาบน้ำ
หายังบ่
หลานไปอาบน้ำไปเบิ่งกันจ้า
บ่มีนะคะ
ลงมา
บ่มีราคาอยู่นี่
มามิใส่เกิบหนูเหร
นั่นข้างหลังย่า
เอาใส่เกือบหนูยังไงพี่เน็ก
อย่า ไปอาบน้ำ
เกือบคนละพันกว่าบาทผู้นี้นี่เพิ่นว่าอุ้ยอย่าซื้อ 991
ไปอาบน้ำก่อนค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวกันลูกไปไป
บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ไฟจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บพี่อายัง เออชี้ให้ไปห้องน้ำโอเคเดี๋ยวอาบครับ เออมีหมาด้วย
หมาวัด โอ้ลุงตุลาเก่ามาก
ลุงอะไรนะลุงอะไรนะนี่
ตุลา
ลุงตุลาได้ไง
พฤศจิกาธันวามิถุนา
เราห่างกันไม่ถึงปีเอง
ฮะ
เราห่างกันไม่ถึงปีเอง
กี่ปี
เกิดอันนี้เกิด 56
56เหรอ อายุ 13 ก็นี่
หนึ่งตัว
ใช่
เอาดีๆเอาดีๆจะเท่าไหร่
ไอ้ อย่านะ
อายุ13หมายถึงแฟนคลับใช่ไหม
31
ถึงห้องน้ำแล้วค่ะ ยายกับหลานเดินตั้ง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 มาแล้วค่ะ
เกิด 10 พฤษภา 2542
อาบน้ำก่อนค่ะ มันมีอาบก่อนนะ น้ำเสร็จแล้วครับท่าน แล้วยัง เนี่ย ใครเอ่ย กลับมา
ผู้ใดก็เอาอ่ะ
เก่งหรือเปล่า ไอ้มาเบิ่งอันนี้ไอ้มาเบิ่งพี่ ป้าน้ำเท้าเรียกมาเบิ่ง ป้าดรองสีรองเท้าแม่
แลนแล้ว
ไปยังอีกไปขอยังเพิ่นนั่น
เมียมาออกมาแลนเลย เมียมาออกมาของน้ำแลนเลย
อย่าบอกนะว่าไปขอแนวกินเพิ่นนั่น มามามาไม่ต้องไปขอเพิ่นลูก นี่ลูกข่อยสิขอเขาวัดกินละเขาก้นบาทละบาท
ใช่ ผี ผีท่านมาแล้วเหรอนะ
เบิ่งหน้าแม่เพิ่นบาด
ไม่ได้เข้า
แต่กระแลนก็บ่ถามอีกอุ้ยหมาหน่อยเอ้ย ลูกดูจะสร้างบ่ เออไปละ น้ำแล้วกินน้ำบัดนะ นั่นบ๊ายบายปิดประตูรถนอน
หนึ่งสองสาม
นะครับปิดแห้ง เออบุ้ย ไปแล้วค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วส่งขึ้นรถตู้ค่ะ วันนี้ก็จะไป หวีผมทาแป้งทาครีมลงผิวแล้วก็นอนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย